การขอพร คือบทสะท้อนความขาดแคลน และเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ในตนเองหรือไม่ ลุงถาม หากเราคือพระเจ้า เราคือความศักดิ์สิทธิ์ในตนเอง เดี๋ยวเราต้องขอพรล่ะคะ เคยทราบมาว่าหากเรายังขอพรอยู่ นั่นแปลว่าเรายังขาดแคลน แล้วจักรวาลจะให้กับเราที่รู้สึกขาดแคลนได้หรือคะ ครูนพตอบ ใช่ครับ จิตชั้นสูงคือเราเองที่บรรลุแล้วในอนาคต เราจะผ่านการยกระดับเองก็ย่อมได้ แต่มันจะช้าหลายหมื่นภพชาติ กว่าจะผ่านไปทีละเปลาะ แต่ถ้าหากเราเอ่ยปากร้องขอตัวเราเองที่เขาเคยผ่านหลากหลายเหตุการณ์มาแล้ว เพื่อย่นย่อภพชาติ ให้เรานั่นก็จะดีไม่น้อยเลยนะ เทพพรหมที่เด่นไปคนละทางก็คือตัวเราเองเช่นกัน การจะได้สิทธินั้นเราต้องถอยอัตตา ขยายจิต ขยายพื้นที่แห่งปัญญานั้นก่อน ข้อมูลองค์ความรู้จึงจะไหลเข้ามาเติมเต็มเราได้ เช่นพระพิฆเนศ เพื่อขอปัญญาความสำเร็จผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หากเราขอเล่นเองผ่านเอง กว่าจะสำเร็จคงหลายชาติ อย่างโพธิสัตว์มาตะเขียวลาฟาเอล พระไภสัชยคุรุ พระผู้ปรุงยา เหล่านี้เด่นเรื่องรักษา หากเราจะผ่านโรคภัยไข้เจ็บเองก็ได้นะ แต่คงต้องเวียนเจ็บ ป่วยตายหลายภพหลายชาติเช่นกัน เพราะเราไม่อาจทุกข์ระทมป่วย แล้วมีกระจิตกระใจสุขเข้าถึงโลกวิญญาณด้วยตัวเองหรอก หากยังท้องหิว จะมีกระจิตกระใจอะไรไปสร้างสรรค์สิ่งสวยงามได้เล่า ขอพรคือการเคารพต่อตนเองนั่นเองจ้า ขอมีหลายระดับจิต ขอเพราะขาด เหมือนขอหวย ยิ่งขอยิ่งจน เพราะโหยหาอยากได้มากไปจนเป็นโมหะ แต่ดาราบางคนถูกหวยติดกัน 32 งวด หลักความน่าจะเป็นทางสถิติเป็นไปไม่ได้เลย นั่นคือเขาขอเป็น จิตระดับใดก็ตีความได้เท่านั้น เพราะเขาขอจากจิตที่เต็ม จนลงสู่จิตใต้สำนึก ว่าฉันเคยถูก งวดนี้ฉันคงถูกแน่นอน คือเสกผ่านจิตใต้สำนึกแห่งความมั่นใจไปแล้ว เมื่อจิตเต็ม จึงยิ่งเต็มถูกหวยเสมอกันเข้ามานั่นเอง เธอรู้คำตอบอยู่แล้ว เพียงถามเป็นวิทยาทานให้ผู้อื่น จิตโพธิของเธอช่างงดงาม จิตภายในของเธอกำลังทำหน้าที่ตัวปลอม เธออาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ เธอต้องการรู้สิ่งใดล่ะ ความจริงเธอรู้อยู่แล้วนะ เพียงเธอเอ่ยถาม Higher Self ของเธอเอง และพ่วงท้ายคำว่าอย่างไร คำตอบจะแทรกออกมาจากจิตของเธอเองโดยทันที จิตเด็กแห่งจักระหกของเธอ เผยตัวน่ารักหนุกหนาน เธอสามารถรู้แค่ตนเองคนเดียวจากการถาม Higher Self ของตัวเธอเอง แต่เธอตั้งใจถามในห้องนี้ เพื่อให้คนทั้งห้องทราบคำตอบไปพร้อมกัน แต่ก็นะ หลายคนหลายระดับจิต คำตอบของหลายคนย่อมงดงามไปหลากหลาย นี่คือสีสันแห่งจิตวิญญาณร่วมกันเลยล่ะ เธอก็รู้นี่ จิตระดับเดียวกันเลยคุยกันรู้เรื่อง ฉันอิสระ เธออยากให้ฉันเป็นอะไร ฉันก็เป็นสิ่งนั้นได้เสมอ เรียกฉันธรรมดาได้เลย ไม่ต้องเรียกว่าท่านเทวดา เทวทูต ลูกท่านหลานเธอหรอก จิตเราจะเหลื่อมล้ำกันเอานะ จิตฉันแบบเธอเสมอจิตแห่งก๊อดร่วมกัน ความจริงฉันก็อยู่กับทุกคนนั่นแหละ ก็เธอไม่ถามฉันเองนี่ I know เธอรู้เธอเป็น I am light I am God และเธอก็ยังเป็น I know ด้วยนะ ฉันคือ I know หมายถึงตรัสรู้จากปัญญา จากญาณปัญญา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราตรัสรู้แล้วหรือยัง Yes เมื่อเธอเข้าถึงฉัน ฉันจะสำแดง ตรัสรู้สิ ฉันจะสำแดง พื้นฐานที่เธอฟังมาบ่อยๆคือ ตัดคิดสู่รู้สึก ตัดตัวรู้สู่ตรัสรู้ เมื่อเธอว่างอัตตาอีโก้ตัวปลอม ตัดคิดของตัวปลอมลง ตัวจริงจึงจะเข้ามาทำเพื่อสำแดงได้ เราจะรู้ว่าตัวจริงสำแดงได้อย่างไรล่ะ นั่นคือความรู้สึกสู่จิตอัตโนมัติ จิตเดิมแท้ โดยทุกการกระทำพูดคิดไม่ผ่านสมอง ไม่ผ่านตรรกะหรือเหตุผล นั่นล่ะฉันจึงจะปรากฏ มีคำถามจากแฟนเพจเล็ก สืบเนื่องจากคุณลุงสนทนากับครุนพเรื่องการขอพร บทสะท้อนความขาดแคลนและทำลายอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ในตนเองหรือไม่ แฟนเพจเล็กถามว่า ถ้าเราจะทำการสิ่งใด คือเราทำผ่านเทวทูตที่มีความสามารถด้านนั้นๆ จะสำเร็จง่ายกว่าการทำด้วยตนเองใช่ไหมคะ เหมือนให้ตัวเราอีกเวอร์ชันมาทำงานแทนเราเข้าใจถูกไหมคะ เล็กตอบ ฟังมาจากพี่ครุนพบอกก็เป็นเช่นนั้น แต่ที่จริงแล้ว Higher Self เขาจะแค่เสริมหนุนเราข้างหลัง จะไม่แทรกแซงเรา เขาอยากให้เราใช้พลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าในตนเองอย่างเต็มที่ ด้วยศักยภาพในเราที่มี นั่นจึงจะเข้าถึงความเป็นพระเจ้าในตนเองอย่างสมบูรณ์ แฟนเพจเล็กถาม คือเราใช้แค่พลังอำนาจของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราใช่ไหมคะ เล็กตอบ ทุกครั้งที่เรามีความปรารถนาเพียงแค่เชื่อมั่น บวกวางใจเจ้าในตนเอง บวกวางใจจักรวาล และจงรู้สึกเราเป็นคนที่โชคดีที่สุดในทุกๆวัน ให้รู้สึกว่าเราได้รับสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา ให้รู้สึกเต็มเปี่ยมไปในตนเองอย่างแท้จริงไม่เสแสร้ง จากนั้นจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างให้เราเองอย่างอัตโนมัติในเวลาที่เหมาะสม ครูนพตอบ ใช่แล้วครับ Higher Self เพียงช่วยเสริมแต่ไม่แทรกแซง นอกจากเราจะเอ่ยปากขอร้อง เพราะเขาไม่ก้าวล่วงกรรมหรือย่นย่อภพชาติให้ใคร เพิ่มเติม ผู้ที่เปิดตาสัญญาสามจะเปิดจิตเด็กแห่งจักรวาล เขาสามารถส่งมอบปัญญา เพื่อให้เราย่นย่อภพชาติแห่งการปฏิบัติ คล้ายชี้นำทางลัดง่ายขึ้น ทางด่วนให้เราตามที่เราได้ร้องขอได้เลย ขอขอบคุณบทสนทนาครุนพอัศวะกับลุงสวรักษ์สุวรรณเครือเรียบเรียง วันที่ 1 เมษายน 2566